ร่มรื่นดีป่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปาย สวัสดี AI สวัสดีพี่น้อง Facebook พี่น้องชาวเหลียวนะคะ ร่มรื่นดีป่ะจ้ะนี่อยู่นี่วัดจันแก้วเพชรนะคะ วัดจันแก้วเพชร มื้อนี้คือมาถวายสังฆทานทำบุญ ลูกชายลูกไผ่ ส่วนมากก็เลยมานำเพิ่น ชายลูกไผ่ส่วนมาเฮ็ดบุญ เนาะจ้ะ นี่ศาลาหนึ่งศาลาหนึ่งกำลังปรับปรุง ศาลาสันเขากำลังปรับปรุงนะคะร่มรื่นดีจ้ะบ่แม่นนี่มีแค่นี้นะจ้ะ กว้างแล้วก็ต้นไม้หลายค่ะต้นไม้หลาย กว้างแห้ง ร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดียายนี่ก็สิมักมาวัดนี้เนาะจ้ะ มาวัดนี้ กว้างพี่น้องกว้างแห้ง หลายไร่พูนทางพุ่นกะ ทางไปทางนี้หนทางไปทางนี้กะ ยาวไปอีกไกลอยู่จ้ะบ่สิ้นสุด นี่ก็สิ มีกุฏน้อยๆจั่งซี้เนาะที่พระเพิ่น นี่แล้วสันเขาก็สิเข้าห้อง กุฏไผกุฏมันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็สิเงียบแหน่เพราะว่าเพิ่นสันเขาแล้ว ใบไม้ใบไหลก็บ่ค่อยมีเด้พี่น้องเพราะว่าก็สิ เพิ่นก็สิจัดเวรเนาะพวก พระกับเณร ผู้ใดไปบิณฑบาต ผู้ใดสิเก็บใบไม้ใบไหล จัดเวรตื่นแต่เช้า กวาดใบไม้ใบไหลเนาะจ้ะสิตะล่อมไว้นี่เฮ็ดปุ๋ยอีกที่หนึ่ง อุ้มเลยมด ขาแพงละไม่ใช่ถูกๆ <laughs> เพิ่นขาพลิกเส้นขาพลิก อุ้ยหลานไส้ หลานไส้ข่อยขาพลิกอ้าวพี่มดอุ้มเลยค่ะ อ่ะ <laughs> เอ้ย ให้พี่มดอุ้มละ ย่างมาไหวแล้ว <laughs> มาถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆงามๆเย็นหูเย็นตาจ้ะพี่น้องอยู่ในวัดจันแก้วเพชร บ่ไกลบ่ไกลอยู่ใกล้ๆคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ที่ ยายนี่อยู่เนาะจ้ะ สิไปถวายสังฆทานก่อนพี่น้อง ลูกชายลูกไผ่มาถวายสังฆทาน ไปก่อน เอ้ายายนี่เอากระเป๋าไปวางไว้ใส่โน่น เอาไม่เอากระเป๋าไปวางไว้ไหน เออโน่นตั้งอยู่โน่น ไปไป โน่นไป ไหว้พระลูกถวายสังฆทาน เย็นสบายจ้ะเย็นสบายพุ่นศาลาหนึ่งศาลาใหญ่เวลาทอดกฐินทางพุ่นเนาะจ้ะ เป็นวัดแบบวัดป่าสันเขาเวลาเดียวเพิ่นเอิ้นวัดอิหยัง วัดธรรมยุต วัด ใหญ่จ้ะใหญ่ นี่ก็อีกศาลาหนึ่งกำลังปรับปรุง พี่น้องจ้ะ กราบพระเข้ามากราบแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> กราบพระกราบพระ พี่มดนั่ง น้ำมากวดเหรอ กวดน้ำ ไปขยับ มองตั้งนะโมสามจบตรงนั้น ถวายสังฆทานกันจ้ะพี่น้องจ้ะ